สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งไทยแลนด์ Thailand Fanclub ช่องที่จะมาพูดถึงวงการบันเทิงไทยสำหรับคนที่ติ่งไทย และชอบวงการบันเทิงไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเพลงใหม่ โฟร์อีฟ ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี เพลงล่าสุดเพลงคุยแก้เหงา มิสเตอร์ Lonely ของวง ATLAS นะครับ ซึ่งที่บอกว่าเพลงใหม่ของ โฟร์อีฟ อาจมีความเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี เพลงล่าสุดของ ATLAS ก็เพราะว่าท้ายเพลงของวง ATLAS จะมีผู้หญิง คุณลูกเกดจิรดาโยฮารา พูดเป็นภาษาอังกฤษใน เอ็ม วี ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยจะแปลว่า ว้าวช่างงดงามเหลือเกินกับ มิสเตอร์ Lonely ผลงานล่าสุดจากหนุ่มๆ ATLAS และค่ำคืนนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว ขอทุกท่านโปรดติดตามรายการของเราให้ดีนะคะ เพราะในครั้งหน้าทุกท่านจะได้พบกับ โฟร์อีฟ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ซึ่งก็แปลว่าเพลงใหม่ของ โฟร์อีฟ อาจจะเป็นเพลงแนวเดียวกันกับเพลงนี้ของวง ATLAS หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพลงคนละแนว แต่ว่าสถานที่ถ่ายทำอาจจะเป็นสถานที่เดียวกัน หรือว่า story เหมือนกัน เรื่องราวใน เอ็ม วี ก็อาจจะประมาณว่าแสดงโชว์เพลงนี้ในเวทีเวทีใดเวทีหนึ่ง ก็คือเวทีเดียวกันกับเพลงล่าสุดของวง ATLAS นั่นเอง ใครจะรู้การทำ เอ็ม วี แนวนี้อาจจะสื่อถึงแบบแอบ spoil ว่าจะอาจจะมี stage ใหม่ขึ้นมาอีกของ stage T-Pop เป็นรายการใหม่อีกรายการหนึ่งไปเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นการ spoil การจัดงานใหญ่ๆในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีก แต่บางทีก็อาจจะเป็นแค่การบอกว่า โฟร์อีฟ กำลังจะ comeback นะ กำลังจะลงเพลงใหม่เร็วๆนี้นะ ก็เป็นได้ ยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับว่าผลงานชิ้นต่อไปของ โฟร์อีฟ จะเป็นยังไง ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ